สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับเข้าสู่การทำนายดวงคลิปเรื่องคลิปนี้เราจะมาในข้อที่ว่า คำพูดคำขอร้องจากใจศัตรูคู่อริของคุณเขาอยากจะพูดอยากจะบอกกับคุณ ว่าอย่างไรสมบัติพลังงานของคุณอนุญาตให้เราเปิดดวงชะตาด้วยนะคะเดี๋ยวเรามาดูกันว่า พลังงานของคุณและศัตรูคู่อริของคุณเป็นกลุ่มชาวลัคนาราศีอะไรบ้าง Cancer ราศีกรกฎชาวธาตุน้ำ Saturn คุณเกิดวันเสาร์ธาตุไฟ เจมีไนน์ราศีมิถุนธาตุลม ไฟธาตุไฟเมษสิงห์ธนู Libra ราศีตุลธาตุลม แอร์ ราศี มิถุนตุลกุมธาตุลมอควาเรียสราศีกุมธาตุลมซัสซิเทเรียสราศีธนูชาวธาตุไฟนะคะยูเรนัสชาวธาตุลมมิถุนตุลกุมมูนราศีมีนราศีกรกฎ เนปจูนธาตุดินพฤษภมังกรสกอร์ปิโอราศีพิจิกธาตุน้ำนะคะตัวเลขวันที่เกิดของคุณและศัตรูคู่อริของคุณมี 4 7 20 14 19 25 31 21 8 9 23 นะคะเรามาดู ชื่อเล่นอักษรย่อศัตรูคู่อริของคุณนะคะ W B Bird นก Q U T L I P C S X N แล้วก็ R นะคะมีหรือเปล่าเอ่ย เรามาดูซิว่าข้อความจากศัตรูคู่อริของคุณนะคะ ข้อความจากศัตรูคู่อริของคุณนะคะเป็นคำขอร้องคำพูดจากใจเขา เรามาดูซิว่าศัตรูคู่อริของคุณนะคะคนคนนี้ เขาอยากจะพูดอยากจะบอกอะไรกับคุณนะคะ อุ้ย Devil <laughs> ทำไมเธอ ขอดูพลังงานต่อไปสิ The Hermit เลย โอ้ พลังงานศัตรูคู่อริของคุณคนนี้นะคะ เป็นคนที่คุณแบบ น่าที่จะคือมีด้าน dark side มีความคิดมีความอ่านที่แบบ Devil อะนะคะ น่าจะทำแล้วแหละ น่าจะพูดแล้ว นะคะ คือ เขา พูดแล้ว เขาทำแล้วแหละ นะคะ ในการที่แบบเหมือน เขาเห็น นะ เหมือนเขาคิดไปเองประมาณเนี้ย เขาคิดไปเอง เขารู้สึกไปเองนะคะ โดยที่เหมือนกับว่าใช้ความคิดความรู้สึกของเขาตัดสินใจ เข้าใจว่าคุณเป็นแบบนี้ นะคะ อันนี้คือความคิดของเขา แล้วเขาก็ได้ตัดสินใจไปแล้ว เข้าใจไปแล้วว่าตัวคุณเป็นเดวิล ซึ่งเขาสังเกต ดูพฤติกรรมของคุณนะคะ มันอาจจะเป็นการสังเกตโดยตัวเขาคนเดียว โดยที่เขาไม่ได้ ไปปรึกษาใครหรือว่าไม่ได้รู้ความจริงจากตัวคุณ แล้วก็ประมาณเนี่ยว่าเข้าใจอะไรผิดๆนะศัตรูคู่อริของคุณเนี่ย เป็นเหมือนพลังงานของหนุ่มน้อยนะคะ สาวน้อยก็ได้นะคะ ถ้าคุณเป็นผู้ชายก็จะเป็นสาวน้อย ถ้าคุณเป็นผู้หญิงก็จะเป็นหนุ่มน้อยคนทางไกล นะ ซึ่งคนคนนี้ เขาตัดสินคุณว่า คุณ เป็นคนที่ มีด้าน dark side อะนะคะ มีจิตใจ มีพฤติกรรมที่ ไม่ดีนะคะ ไม่โปร่งใส นะ ไม่ซื่อสัตย์ ไม่จริงใจ นะคะ ทำอะไรบางสิ่งบางอย่าง นะ ทำงานเอาหน้าก็ได้ นะคะ ทำดีเอาหน้า ทำดีหวังผลประโยชน์ นะคะ เหมือนเขาเข้าใจผิดไปเองอะ ด้วยการที่เขาส่อง ด้วยการที่เขาดูพฤติกรรมของคุณ แล้วเขานำพฤติกรรมของคุณไปตัดสินเองว่า สิ่งที่คุณทำ มันเหมือนเป็นการที่แบบทำอะไรบางสิ่งบางอย่าง ทำบุญเอาหน้าก็ได้นะ ทำดีเอาหน้า พูดดีเอาหน้า อะไรเงี้ยนะ เพื่อผลประโยชน์ของตัวคุณเอง ทำให้เขาคนนี้ตัดสินใจ ที่จะเหมือนกับว่าบอกว่าคุณเนี่ย จริงๆแล้ว ไม่ใช่คนดี 100% หรอก นะคะ ประมาณนี้เลย แล้วก็เหมือนกับว่าทำให้เขาคนนี้ ตัดสินใจที่จะไม่สนใจใยดีคุณ หรือว่าตัดสินใจที่จะแบบไม่เชื่อ ในสิ่งที่คุณทำ นะ สมมติว่าคุณชอบช่วยเหลือเพื่อนอย่างเงี้ยนะ ชอบทำบุญ แต่เขาเข้าใจว่าคุณเนี่ยทำบุญเพื่อหวังผล นะคะ ทำบุญเพื่อเอาหน้า ทำบุญเพื่อที่จะให้คนอื่นมองว่าตัวคุณเป็นคนดีนะคะ เดี๋ยวเรามาดูคำพูดที่เขาอยากจะพูดจริงๆแล้ว เขาอยากจะบอกอะไร เขาพูดอะไร The Emperor 3 ดาบ ศัตรูคู่อริของคุณนะคะ เป็นคนที่ ใช้คำพูด ใช้พฤติกรรมของคุณนะที่เขาแบบสังเกตเองเลยแหละ คิดเองนะคิดเองเออเอง แล้วก็ตัดสินใจเองเลยว่า คือเขาเห็นแบบเนี้ยพฤติกรรมของคุณเป็นแบบเนี้ย ที่คุณทำเนี่ย คุณไม่ได้ทำทุกอย่างด้วยความจริงใจหรอกคุณทำเพราะว่าหวังผลประโยชน์ คุณทำเพราะว่าเหมือนกับ อยากจะให้คนอื่นเห็นว่าคุณเป็นคนดีหรือว่าถ้าคุณทำบุญคุณก็หวังว่าบุญของคุณเนี่ย จะช่วยให้คุณแบบร่ำรวยนะคะรวยทางลัดอย่างเงี้ยก็ได้ นะทำบุญเพื่อที่จะแบบฉันไปซื้อหวยจะได้ถูกหวยเนาะอารมณ์นี้นะคะคำพูดของเขาก็เลยบอกว่า เราเข้าใจเธอผิด ที่เราตัดสินเธอโดยที่ เราไม่ได้ศึกษา นิสัยใจคอของเธอ เจ็ดดาบตัวเนี้ยคือแบบก็ฉันตัดสินเธอแบบเนี้ยโดยความรู้สึกของฉันเอง โดยฉันเข้าใจเธอผิดเองอ่ะ ฉันคิดว่าฉันเป็นคนดี นะคะเขาเข้าใจว่า สิ่งที่เขาพูดสิ่งที่เขาคิด คือเขาเป็นคนดี เขาเป็นสิ่งศักดิ์สิทธิ์นี่แหละเขาเป็นเหมือนกับเป็นคนดีแล้วอ่ะนะคะเขาคือยึดมั่นถือมั่นในคุณธรรมความดีแล้วเขาก็เลยตัดสิน พฤติกรรมของคุณ โดยความคิดของเขาเองนะคะแต่จริงๆแล้ว คนที่มักที่จะตัดสินคนอื่นตัดสินพฤติกรรมของคนอื่น โดยที่ใช้ความรู้สึกความคิดของตัวเอง ในการไปตัดสินคนอื่นเนี่ยมันไม่ใช่คนดีนะคะ ไปวิพากษ์วิจารณ์คนอื่น คือเปรียบเทียบ ตัวคุณนะคะ กับตัวเขาเนี่ยจริงๆแล้วเขา เนี่ยแหละเป็นคนไม่ดีเลยที่ตัดสินคุณ โดยที่อาจจะเหมือนกับว่าใช้ความรู้สึกของตัวเอง ตัดสินว่าคุณเป็นคนไม่ดี นะคะประมาณที่จากเหตุการณ์จากพฤติกรรมจากการส่องการดูจากการสังเกตต่างๆเนี่ยเข้าใจว่าตัวเองเก่งแล้วตัวเองดีที่สุดแล้วนะคะตัวเองมีความรู้ความสามารถ ก็เลยไปตัดสินคุณ นะคะ โดยใช้แบบ The Magician อะโดยใช้ความคิดของตัวเองใช้เล่ห์กลของตัวเองนะใช้ความรู้ของตัวเองไปตัดสิน ว่าคุณ ไม่ดีนะคุณไม่เหมาะสมคุณไม่ควรจะได้รับสิ่งนี้คุณไม่ควรจะเป็นคนดีนะคะเขาคิดว่าตัวเขาเป็นคนดีแล้วแหละ นะคะประมาณนี้นะคะเนี่ยแหละคือคำพูดของคนที่เขา ตัดสินคุณโดยที่ใช้ความคิดความรู้สึกของตัวเขาเองอะนะคะ ประมาณนี้เลย ต่อมานะคะคำพูดจากศัตรูคู่อริของคุณนะคะคนต่อไปพูดว่าอะไร คนคนนี้นะคะเป็นพลังงานของเพื่อน สังคม ที่คุณอาจจะทำงานด้วย นะคะ คุณทำงานกับเขา คุณอยู่กับเขา แล้วเขาก็ประมาณที่เห็นคุณอะ เป็นคนเก่ง เป็นคนที่เหมือนมีประสบการณ์ในเรื่องของการทำงานมาเยอะ ผ่านประสบการณ์ชีวิตมาเยอะเหมือนกันนะเป็นคนขยัน เป็นคนทำงานเป็นคนรักครอบครัวมากๆเป็นคนใส่ใจดูแลคนในครอบครัวมากๆเป็นคนมีความอดทน นะคะเป็นคนที่เหมือนกับว่า เป็นคนไม่ยุ่งเรื่องของใครด้วย เป็นคนไม่สุงสิงกับใคร นะโฟกัสที่การงานโฟกัสที่การทำมาหากิน นะคะ หาเงินอะไรประมาณนี้เป็นคนที่เหมือนกับ เรียกว่าทำทุกอย่างเพื่อคนในครอบครัวนะคนคนนี้เขาก็เห็นนะ ว่าสิ่งที่คุณทำการที่คุณมาทำงานเนี่ยคุณมีความตั้งใจมากๆเลย นะคะแล้วเวลาคุณทำอะไรที่มันผิดพลาดเนี่ยคือแบบคุณก็ยอมรับผิด นะว่าสิ่งที่คุณทำเนี่ย เหมือนคุณอาจจะมีประสบการณ์น้อยก็ได้ ฉะนั้นคุณก็เลยมีความตั้งใจมุ่งมั่นที่จะแบบจะเรียนรู้ หรือว่าศึกษาหาความรู้นะในเรื่องของการทำงานนะคะ แล้วการที่คุณเหมือนกับเปลี่ยนงานออกงานย้ายงานบ่อยๆเนี่ยนะก็เพราะอาจจะเหมือนกับว่าตัวคุณเนี่ยน่าที่จะ เหมือน สังคมที่คุณอยู่เนี่ยนะคะ หรือว่างานที่คุณทำ มันสร้างรายได้ให้กับคุณน้อยนะคะคุณก็เลยเปลี่ยนงานออกงานย้ายงานบ่อยนะคะหรือว่าตัวคุณประมาณที่แบบเหมือน การเปลี่ยนแปลงที่ทำงานสถานที่ทำงานเพื่อให้ตัวคุณเหมือนมั่งคั่งร่ำรวยประมาณเนี้ยเขาเข้าใจ นะว่าสิ่งที่คุณพยายามทำทุกสิ่งทุกอย่างนะคะทำงานทุกอย่าง นะก็เพราะว่าคือต้องการหารายได้ดูแลครอบครัวนะคะอยากจะรวย นะอยากจะเก่งนะคะประมาณนี้เลย ศัตรูคู่อริของคุณคนนี้เขาก็เลยเห็นว่า ตัวคุณเนี่ย เหมือนพยายามมีความที่ทะเยอทะยาน นะที่จะเหมือน ไต่เต้าให้ตัวเองได้ประสบความสำเร็จ หรือว่า ทำงานหลายสิ่งหลายอย่างเพื่อโฟกัสในเรื่องของการเงิน นะคะ คนนี้เขาก็เลยมองว่าตัวคุณเนี่ย น่าที่จะทำทุกอย่างเพื่อเงิน นะคะ ทำทุกอย่างทำหลายอย่างเพื่อเงินเพื่อดูแลคนในครอบครัว นะคะประมาณนี้เลย การที่คุณเหมือนกับ เรียกว่าดิ้นรน หรือว่าทำทุกสิ่งทุกอย่างเนี่ยนะคะมันเหมือนกับคุณไม่เกี่ยงงานเนี่ยคุณเก่งมากๆเลยก็เลยทำให้ศัตรูคนนี้อาจที่จะเหมือนกับว่า มองคุณในรูปแบบของการที่ ทำงานเหมือน เรียกว่า ไม่มีคุณภาพ นะคะ เหมือนทำไปเพื่อที่จะได้เงินมาหรือว่าทำไปวันๆหนึ่ง โดยที่แบบ ไม่แคร์คุณภาพของงานนะทำให้ เหมือนทำไปเหมือนอยู่ไปวันๆหนึ่งอะนะคะ แล้วก็ไม่รักษาคุณภาพของงานนะ ถ้าคุณทำคลิปทำโซเชียลนะคุณก็ปล่อยคลิปทุกวันเพื่อที่จะได้จำนวนยอดวิวเยอะๆนะได้ผลงานเยอะๆเนี่ยเขาก็เลยเปรียบเทียบว่าที่คุณทำงานทุกวันนี้ เหมือนคุณอยากจะได้เงินอย่างเดียวเลย คุณไม่นึกถึงคุณภาพ ของคลิปของคุณหรือว่าคุณไม่นึกถึงคุณภาพของผลงานที่คุณสร้างออกมานะคะศัตรูคู่อริของคุณก็เลยมีคำพูดที่อยากจะบอกว่า สิ่งที่คุณทำ เหมือนกับว่าถ้าหากคุณไม่มีความตั้งใจ ไม่มีความใส่ใจ ในการทำงาน งานมันไม่มีคุณภาพนะออกมาแล้วเหมือนกับมีผู้ชม มีคนฟังคนดูแบบเหมือน เขาเข้าใจว่าสิ่งที่คุณทำเนี่ย มันเหมือนกับว่าตัวคุณอยากจะได้เพียงแค่ material อย่างเดียว นะคะไม่เห็นมีคุณภาพอะไรเลยนะประมาณเนี้ย นะกลัวว่าคนอื่นจะเข้าใจผิดเนี่ยเหมือนเป็นห่วงคุณนะว่าผลงานที่คุณทำผลงานที่คุณสร้างออกมาเนี่ยคือแบบ คือต้องการเพียงแค่เงินอย่างเดียวใช่ไหมประมาณนี้เลยดูถูกคุณนะคะว่าคุณต้องการเพียงแค่material เงินอย่างเดียวใช่ไหมไม่คิดรักษาคุณภาพของผลงานนะคะไม่ดูแลคุณภาพของผลงานเลยเหรออารมณ์นี้เลยนะคะประมาณที่แบบ จะทำให้คุณเหมือนเนี่ยเป็นเพื่อนร่วมงานเนี่ย พูดถึงผลงานของคุณที่คุณทำออกมานะคะ เรียกว่าเหมือน ต้องการที่จะสร้างผลงานเยอะๆแต่นะคะเหมือน ไม่ สร้างผลงานออกมาจากใจจริงประมาณเนี้ยถ้าทำคลิปก็ทำคลิปแบบไม่มีคุณภาพระวังนะ ระวังจะไม่มีคนมาฟัง ระวังจะไม่มีคนชื่นชมระวังจะไม่มีคนเชื่อนะสร้างผลงานออกมาเยอะขนาดนี้ นะประมาณที่แบบเหมือนจะขู่คุณนะ นะคะคนที่มาดูผลงานของคุณอะศัตรูของคุณอะประมาณที่ว่าโอ๊ยผลงานไม่มีคุณภาพสร้างออกมาเยอะนะคะอยากได้ตังค์เยอะใช่ไหม ไม่เห็นจะรักษาคุณภาพของผลงานเลยนะคะจะเป็นบุคคลที่มาดูคลิปของคุณหรือว่ามาดูผลงานของคุณนะคะอาจจะเหมือนกับพูดบั่นทอนให้คุณแบบ อย่าสร้างงานเยอะอย่าผลิตผลงานเยอะไม่มีคุณภาพเลยประมาณนี้ นะคะเรามาดูการศัตรูคู่อริของคุณนะคะพูดอะไรอีก เขาตัดสินคุณนะคะคนคนนี้ ตัดสินการกระทำของคุณ โดยที่ ไม่ได้ ไตร่ตรองละเอียดนะไม่ได้เหมือนรู้ความจริงว่า จริงๆแล้ว คุณเนี่ย ผ่านอะไรมาเยอะนะ คุณมีประสบการณ์เยอะนะ ก่อนที่คุณจะแบบเป็นคนที่เหมือนเรียกว่า ราชินีราชาถือดาบเนี่ยนะ ก่อนที่คุณจะเหมือนกับ พูดหรือว่าทำอะไรออกไป หรือว่า ประมาณเนี้ยก่อนที่คุณจะเป็นคนที่แบบ ฉะตรงๆอ่ะเป็นคนตรงไปตรงมา เป็นคนที่เหมือนกับหน้าบึ้งหรือว่าเป็นคนที่ ไม่อยากจะให้ใครเข้ามายุ่งวุ่นวายเนี่ย จริงๆแล้วคุณเป็น The Empress นะคะ เป็นผู้หญิงใจดีเลยแหละนะ เป็นคนที่ทำอะไรทุกสิ่งทุกอย่างคือเหมือนกับว่า ไม่ค่อยที่จะตัดสินใคร ใจดีกับทุกคน เมตตาช่วยเหลือทุกคน แต่ตอนนี้พอเหมือนมีเหตุการณ์ การกระทำของคนบางคน นะคะ ที่ตัดสินคุณในด้านผิดๆ เข้าใจคุณผิดๆนะคะ มองคุณในรูปลักษณ์ผิดๆเนี่ยนะคะ คือเหมือนกับว่าคุณจะรอให้ เวรกรรมมันตามทันคนนั้นมันไม่ไหวอ่ะนะ คุณก็เลยตัดสินใจที่จะเหมือน ทำอะไรบางสิ่งบางอย่าง เพื่อ รักษาภาพพจน์ของตัวเอง นะคะ เพื่อที่จะ แสดงออกให้เขาเห็นว่าฉันน่ะ คือฉันก็ไม่ได้ยอมทุกคนเสมอไป ถ้าทุกคนทำไม่ดีกับฉัน ฉันก็พร้อมที่จะ เหมือนแสดงออกว่านะคะยืนยันว่าฉันเป็นคนดีนะประมาณนี้ คือคุณจะไม่รอให้คำพูดการกระทำของคนอื่นมาตัดสินคุณในแง่ลบๆ หรือว่าทำให้คนอื่นมองคุณในแง่ผิดๆนะคะ ประมาณนี้นะคะศัตรูของคุณคือใช้คำพูด ใช้การกระทำ นะคะอาจจะเป็นการคอมเมนต์อาจจะเป็นการพูดว่าร้ายคุณในแง่ลบๆก็ได้นะคะแล้วคุณก็เหมือนกับว่าคือฉันจะต้องทำบางอย่างแล้วเพื่อที่ให้คนคนนั้นน่ะเข้าใจฉัน ว่าฉัน ถูก ฉันทำถูกนะฉันทำทุกสิ่งทุกอย่างด้วยใจนะคะประมาณนี้เลย แล้วก็นะคะ เมื่อคนคนนี้เขาตัดสินคุณหรือว่าทำอะไรบางอย่างกับคุณโดยที่เขาแบบ ประมาณที่ รู้ในสิ่งที่ผิดมา หรือว่าทำในสิ่งที่ผิดมานะคะคำพูดของคนคนนี้ก็เลยอยากจะบอกกับคุณว่า สิ่งที่เขาเห็นสิ่งที่เขาเข้าใจ มันอาจจะเป็นเพียง ภาพลักษณ์บางมุมของคุณก็ได้นะคะจริงๆแล้วคุณเป็นคนเก่งนะ การที่เขาตัดสินคุณ คือแบบเหมือนมันเป็นอารมณ์ชั่ววูบของเขาอ่ะคือเขาใช้อารมณ์ความรู้สึกตัดสินแล้วก็แสดงออกมาเหมือนกับว่า คุณเป็นคนดี คุณเป็นคนเก่ง คุณเป็นคนที่เหมือนกับประสบความสำเร็จด้วยความพยายามของตัวคุณเองนะ คุณเหมือนกับว่าคุณไม่ดูด่าว่ากล่าวเขา นะ คุณไม่โกรธเขา คุณสามารถที่จะระงับยับยั้งอารมณ์ความรู้สึกของคุณได้นะคะ เขาเหมือนกับว่าเขารู้สึกแย่ กับพฤติกรรมของเขานั่นแหละที่ทำออกไป แต่ว่าเขาก็เหมือนกับอยากที่จะให้คุณเข้าใจนะคะ ว่าสิ่งที่เขาทำสิ่งที่เขาพูดออกไปเนี่ยมันเหมือน ประมาณที่ พูดแล้วก็ทำออกไปในรูปแบบของการที่เขาอยากจะ บอกความรู้สึกนะ ชื่นชมคุณนะ จริงๆแล้วทุกคนที่เหมือนกับว่าพูดว่าให้คุณอย่างนั้นอย่างนี้เสียหายหายแบบนั้นแบบนี้ จริงๆแล้วคนเหล่านี้คือเขาทำแบบคุณไม่ได้ นะ เขาเก่งแบบคุณไม่ได้ เขาเป็นคนดีแบบคุณไม่ได้ เขาทำให้คนอื่นรัก ทำให้คนอื่นชื่นชมแบบคุณไม่ได้นะคะ จริงๆแล้วเขาอยากเป็นแบบคุณอะแต่เขาทำไม่ได้ แต่ที่แสดงออกแบบนิสัยไม่น่ารัก ออกมาหรือว่าต่อว่าคุณ หรือว่าเหมือนกับ ไม่ชอบคุณ ไม่ชอบในสิ่งที่คุณเป็นไม่ชอบในสิ่งที่คุณทำเนี่ย เพราะว่าเขาอยากเป็นเหมือนคุณ จริงๆแล้วอยากจะชื่นชมคุณด้วยซ้ำ นะ ก็เป็นคำพูดที่แบบว่า อยากจะขอโทษแหละ ที่ทำแบบนี้ออกไป จริงๆแล้วคือแบบ เห็นนะว่าคุณเป็นยังไง เห็นว่าคุณเป็นคนดี เป็นคนที่เก่งจริง มีความรู้จริงนะคะ แล้วก็อยากจะเป็นคนเก่ง อยากจะเป็นคนดีเหมือนคุณ อยากจะมีคนรัก นะ อยากจะมีคนชื่นชมเหมือนคุณแหละ อยากทำเหมือนคุณได้หลายๆอย่างอะ เก่งเหมือนคุณทุกๆด้าน แต่ทำไม่ได้นะคะ นี่แหละคือคำพูดของศัตรูของคุณที่แบบ เหมือนประมาณที่อิจฉาคุณทุกอย่างเลยนะคะ อิจฉาคุณที่แบบคุณเป็นคนดีเป็นคนน่ารัก มีแต่คนชื่นชม แต่เขาก็เก่งแล้วก็ทำเหมือนคุณไม่ได้ นะคะ เรามาดูกัน สิ่งที่นะคะ ศัตรูของคุณนะ คู่อริของคุณอยากจะบอกว่า เขาเนี่ย คิดนะ คิดมาตลอดเลย เขาเข้าใจมาตลอดเลย ว่าตัวคุณเนี่ยประสบความสำเร็จ นะคะ คือแบบมีความสุขอะ มีความสุขในสิ่งที่ตัวเองทำ นะ แต่เหมือนกับว่าจริงๆแล้ว คุณ ที่คุณมีความรู้มีความสามารถเก่งฉลาด นะคะ ทำได้ทุกวันนี้เหมือนกับคุณผ่านอะไรมาเยอะ เขา ไม่เข้าใจนะ เขาไม่เข้าใจว่าการที่คุณประสบความสำเร็จอะนะ ก่อนที่จะประสบความสำเร็จ ก่อนที่จะรวย ก่อนที่จะมีความรู้ความสามารถ ก่อนที่จะเก่งเนี่ย มันต้องผ่านการฝึกฝน ผ่านการเรียนรู้ นะคะ เขากลับมีความรู้สึกว่าเหมือนคุณได้อะไรมาง่ายๆ นะ ก็เลยมีความรู้สึกหมั่นไส้ ก็เลยมีความรู้สึก เปรียบเทียบกับตัวเองว่า เขาเป็นไม่ได้แบบคุณ เขาเก่งไม่ได้เหมือนคุณนะคะ คือเขามาเห็นในช่วงที่แบบตัวคุณเนี่ยเหมือน เรียกว่าได้รับโอกาสดีๆนะคะ แล้วพอตัวเองเหมือนกับลองทำดูเหมือนคุณเนี่ย กลับเหมือนกับ ทำไม่สำเร็จ น้อยเนื้อต่ำใจในโชคชะตาด้วย แล้วก็นะคะ ไม่เห็นใน ก่อนหน้านี้ไม่เห็นอดีตของคุณที่แบบคุณเจอคุณผ่านเรื่องราวอะไรมา ทุกคนนะก่อนที่เขาจะรวยอ่ะก่อนที่เขาจะมาเป็นเศรษฐีก่อนที่เขาจะมามีชื่อเสียงมีความสำเร็จ เขาก็เหมือนล้มลุกคลุกคลานมากันนะคะ แต่คนนี้ไม่เข้าใจ นะอยู่ดีๆก็มาเห็นคุณประสบความสำเร็จ อยู่ดีๆก็มาเห็นคุณแบบเหมือนในภาพลักษณ์อีกรูปแบบหนึ่งอ่ะ ก็เลยเข้าใจคุณผิด นะคะ คนเหล่านี้เข้าใจคุณผิด แล้วก็ตัดสินคุณในแง่ผิดๆนะคะ แล้วก็นะคะประมาณที่แบบเห็นแต่เดอะซันของคุณอ่ะ ไม่เคยเห็นความทุกข์ของคุณเลย นะคะ การกระทำคำพูดของเขา ทำให้คุณรู้สึกแย่ นะคะ แล้วก็อาจจะเพิ่งมารู้ความจริงด้วยก็ได้ นะคะ ประมาณที่แบบว่า คุณก็กลายเป็นคนที่เรียกว่า เหมือนไม่ว่าพวกเขาจะพูดจะทำอะไรกับคุณ นะมันเหมือนกับคำพูดของเขาอ่ะไม่มีผลกระทบ ต่อจิตใจของคุณเลยนะคะ คุณเก่งมากคุณแบบประมาณที่แบบไม่เปิดใจให้ใคร คุณเหมือนกับ มีความที่เข้าอกเข้าใจพวกเขาด้วยซ้ำไป ในการที่เขาทำร้ายจิตใจคุณอ่ะพูดทำร้ายจิตใจคุณ หรือว่าข่มเหงคุณด้วยนะ แล้วคุณก็เหมือนกับมีความสุขได้ แม้กระทั่งเหมือนกับว่าเขากลั่นแกล้งคุณ เขาใส่ร้ายป้ายสีคุณเนี่ยศัตรูของคุณอ่ะ เหมือนจริงๆแล้วเหมือนจะเข้าใจนะคะ เหมือนรู้ทุกอย่างแหละว่าเวลาที่แบบโดนคนอื่น พูด ว่าแซะกระแนะกระแหนเนี่ยคือมันจะต้องรู้สึกยังไง เพราะว่า นะคะคำพูดของเขาเนี่ย เขาเหมือนกับ มีความ ตั้งใจพูดตั้งใจทำเพื่อที่จะทำให้คุณรู้สึกแย่ เพื่อที่จะทำให้คุณเหมือนกับเบื่อหน่ายท้อแท้อะไรเงี้ยบั่นทอนจิตใจของคุณนะคะ แต่สุดท้ายแล้ว คนเหล่านี้ทำอะไรคุณไม่ได้นะคะศัตรูของคุณเนี่ย ทำให้คุณแบบ หมดกำลังใจไม่ได้เลยนะคะ คุณกลับมีความสุข คุณกลับมีพลังกายพลังใจในการฮึดขึ้นสู้นะคะ ประมาณนี้เลยนะ ก็ศัตรูของคุณรู้สึกแย่แหละกุมขมับเลย <laughs> นะคะ กับสิ่งที่เขาทำกับคุณนะคะ เหมือนเขาเข้าใจแหละว่า การกระทำคำพูดของเขาเนี่ย สุดท้ายแล้วคนที่แย่ คนที่รู้สึกผิดก็คือพวกเขาเหล่านั้นนะคะ ที่เขาทำกับคุณ มาดูซิว่า ไพ่อยากบอกอะไรนะคะ ไพ่อยากบอกอะไร The Sun นะคะ ชีวิตของคุณจะประสบความสำเร็จนะคะ ชีวิตของคุณจะมีชื่อเสียงโด่งดัง ชีวิตของคุณจะเหมือนกับว่าทำอะไรก็ นะประสบความสำเร็จ เพราะว่ากำลังใจของคุณนี่แหละนะคะ ประสบการณ์ชีวิต นะ สิ่งที่คุณทำเนี่ยมันเหมือนว่าเป็นบทเรียนสอนให้คุณเข้าใจจิตใจของเพื่อนมนุษย์นะคะ เข้าใจสัจธรรมของชีวิต เข้าใจในการที่แบบเหมือนสามารถที่จะเรียนรู้ นะคะ สามารถที่จะ พูดหรือว่าทำอะไรบางสิ่งบางอย่างนะคะ คำพูดของคนนะคะ มันมีทั้งด้านลบ นะ แล้วก็ด้านบวก บางทีถ้าเราเหมือนเก็บคำพูดของคนเหล่านั้นมาใส่ใจ ก็อาจจะบั่นทอนจิตใจเรา แต่คุณเก็บคำพูดการกระทำของคนเหล่านั้นนะมาสร้างแรงบันดาลใจให้กับตัวคุณเนี่ยนะคะ มันเหมือนกับว่า เป็นพลังงานของคนที่เรียกว่า ไม่ว่าจะมีเรื่องราวเหตุการณ์นะ ที่มันหนักหนาสาหัสแค่ไหนนะ คุณผ่านมันมาได้อยู่แล้วนะคะ ไม่ว่าจะเป็นอุปสรรคนะจากเพื่อนมนุษย์จากสังคมรอบข้าง นะ ไม่ว่าจะเหมือนกับว่า สิ่งเล็กน้อยนะจากศัตรูของคุณเนี่ยมันเหมือนกับ มันอาจจะไม่มีผลกระทบอะไรต่อชีวิตของคุณแล้วแหละ เพราะว่าการกระทำของ ศัตรูของคุณเนี่ยคือ เนี่ยมันทำอะไรคุณไม่ได้เลย นะคะ บั่นทอนจิตใจคุณไม่ได้นะ คุณมีกำลังแรงกายที่จะเหมือนกับต่อสู้นะคะ คุณสามารถบล็อกพฤติกรรมคำพูดของคนเหล่านี้นะ ไม่ให้มีผลต่อจิตใจของคุณ แม้อดีตคุณจะเคยรู้สึกเสียอกเสียใจนะกับการกระทำคำพูดของเขามากแค่ไหนก็ตาม แต่ว่าสิ่งสิ่งหนึ่งที่คุณ นะนำมาเป็นแรงบันดาลใจในการที่พัฒนาตัวเองก็คือคำพูดของคนเหล่านี้นั่นแหละทำให้คุณประสบความสำเร็จมาจนถึงทุกวันนี้ได้นะคะ ก็ถือว่าคุณเป็นคนที่จิตใจเข้มแข็งมากๆนะคะ ก็เป็นกำลังใจให้เนาะ ศัตรูของคุณคือแบบทำอะไรคุณไม่ได้หรอก ไม่ว่าเขาจะพูดจะทำอะไรก็ตามแต่นะคะ ก็เป็นข้อความจากเขานะว่าเขาก็รู้แหละว่าทำอะไรคุณไม่ได้ แต่เขาก็อยากทำอะนะ ก็ปล่อยให้เขาแบบเหมือนมีความสุขไปในรูปแบบของเขา ส่วนเราก็มีความสุขในรูปแบบของเรา นะคะ เป็นกำลังใจให้ขอบคุณทุกการติดตามค่ะ